ไม่ต้องวิเคราะห์ผมคัดมาให้แล้วเมื่อวานนี้ครับโอ้โหเยอรมันครับก็เป็นบอลงานตามที่คาดไว้เลยครับแต่น่าเสียดายอีกสองตัวไม่มานะครับก็แสดงความเสียใจกับคนที่ตามหน้าช่องด้วยเลยกันนะครับถึงแม้ว่าหน้าช่องจะพลาดแต่ว่าในครอบครัวครับกับคอลเลคชันที่ผมวางไว้ให้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น V ใส่หนักและก็คอลเลคชันสามนะครับก็สดชื่นฟินจัดกันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับก็อิ่มจุกๆกันไปเลยและส่วนใครครับที่อยากได้แนวทางคอลเลคชันดีๆแบบนี้นะครับก็ตามมาเจอกับผมได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยครับเพียงไปแค่หน้าโปรไฟล์นะครับและอ่านคำอธิบายนะครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับก็จะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับรับรองครับว่าในครอบครัวฟินจัดอย่างแน่นอนครับและสำหรับวันนี้ครับหน้าช่องนะครับผมจัดให้งามๆเลยครับวันนี้คัดมาถึงสี่คู่ด้วยกันไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของสเปนนะครับพบกับทางด้านของเดนมาร์กสำหรับคู่นี้ครับแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยอาจจะชอบทางด้านของสเปนกันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้นะครับพวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับในเมืองมูเซียนะครับของประเทศสเปนนะครับก็แน่นอนว่าในเรื่องของความได้เปรียบได้เปรียบอยู่แล้วครับแต่ทว่าครับวันนี้กำแพงที่เขาเปิดมานะครับแรงแต่ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ากระแสภายในนะครับเป็นทางด้านของเดนมาร์กที่น่าสนใจมากกว่าถึงแม้ว่าสถิติที่เคยเจอกันมานะครับเดนมาร์กจะแพ้มาตลอดเจอกันก็จริงนะครับและแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดด้วยแต่ณวันนี้ครับกระแสทางด้านของเดนมาร์กน่าสนใจมากนะครับและในเรื่องของแท็กติกเองนะครับเดนมาร์กก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากด้วยนะครับถึงแม้ว่าสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับจะแพ้มาก็จริงแต่ว่ามันก็นานมากแล้วแต่ว่าณปัจจุบันเดนมาร์กมีผลงานที่ดีมากและแท็กติกบอกได้เลยว่าใช้ได้เลยนะครับและเก็บ clean sheet ได้ สองสาม นัดติดแล้วด้วยผมมองว่าวันนี้ถ้าเดนมาร์กจะแพ้น่าจะแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นมองเดนมาร์กอุ่นใจกว่าแน่นอนครับมาต่อคู่ที่สองนะครับโปแลนด์นะครับพบกับทางด้านของโปรตุเกสสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของความได้เปรียบโปแลนด์ได้เปรียบกว่าแน่นอนอยู่แล้วคือการได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ทว่าครับการเจอกับโปรตุเกสนะครับก็ยังเป็นงานที่หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าขุมกำลังโปรตุเกสเองนะครับก็โอ้โหสภาพ full team มากๆเลยนะครับสำหรับโปรตุเกสนะครับและก็แท็กติกเองนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับกุนซืออย่างมาร์ติเนสนะครับที่มาคุมกับทางทางด้านของทีมชาติโปรตุเกสนะครับถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนครับแต่กระแสวันนี้น่าสนใจมากผมมองว่าหนึ่งลูกยังไงก็ต้องมีที่โปรตุเกสนะครับและอากาศทางด้านของโปแลนด์เองสภาพอากาศนะครับก็อากาศแจ่มใสด้วยนะครับก็ทั้งสองทีมนะครับก็น่าจะเล่นได้ตามที่ตรงกับแท็กติกที่โค้ชวางไว้อย่างแน่นอนครับแต่พอชิงไหวชิงพริบกันใน เก้าสิบ นาทีแล้วเนี่ยผมมองว่าโปรตุเกสดูน่าสนใจกว่านะครับขอมองไปที่โปรตุเกสและกันผมมองว่ายังไงหนึ่งลูกมีแน่นอนมองไปที่โปรตุเกสจัดไปจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับบัลแกเรียพบกับทางด้านของลักเซมเบิร์กสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะครับลักเซมเบิร์กฟอร์มแย่มากๆนะครับแล้วก็เก็บ clean sheet ไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งใน สี่ห้า นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับศูนย์หน้าของลักเซมเบิร์กเองนะครับมีฟอร์มที่แย่มากนะครับผลิตสกอร์ได้ยากมากๆเลยและวันนี้ไปเยือนกับทางด้านของบัลแกเรียอีกซึ่งบัลแกเรียมีฟอร์มที่ดีมากและสถิติที่เคยเจอกันมานะครับบัลแกเรียมักจะเก็บชัยชนะ ได้อยู่ตลอด ผมเลยมองว่าวันนี้ครับด้วยขุมกำลังที่ดีกว่าสถิติที่ดีกว่าฟอร์มที่ดีกว่ากระแสที่น่าสนใจกว่ายังไงบัลแกเรียก็น่าจะเก็บชัยชนะได้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างบัลแกเรียครับรับรองว่าในค่ำคืนนี้ไม่ผิดหวังถ้าอยู่บัลแกเรียครับจัดไปส่วนคู่ที่สี่คู่สุดท้ายนะครับไซปรัสนะครับพบกับทางด้านของโรมาเนียคู่นี้ครับการันตีมองสูงได้เลยครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของฟอร์มส่วนตัวเนี่ยโรมาเนียดีกว่ามากๆครับแต่ว่าวันนี้กำแพงที่เปิดมานะครับก็ถือว่าเปิดมาแรงน่าสนใจก็จริงครับแต่ไม่ขอเสี่ยงแล้วกันนะครับเพราะว่าไซปรัสเองมันก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับและเกมสวนกลับทางด้านของไซปรัสเองนะครับก็ถือว่ามีความน่ากลัวมากๆนะครับถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลงโทษทางด้านของโรมาเนียได้เลยผมก็เลยมองว่าคู่นี้นะครับน่าจะมีประตูถึงสามลูกอย่างแน่นอนครับเพราะว่ากระแสสูงมันน่าสนใจมากมากกว่าหน้ากระแสเน้นอย่างทางด้านของโรมาเนียซะอีกนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ทางด้านของโรมาเนียนะครับจะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนนะครับแต่ว่าเกมเยือนของโรมาเนียเนี่ยนะครับศูนย์หน้าก็มักจะผลิตสกอร์ได้อยู่ตลอดวันนี้มาเจอกันกระแสสูงน่าสนใจแบบนี้ยังไงการันตีสามลูกก็ต้องมีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่ของไซปรัสกับทางด้านของโรมาเนียนะครับมองสูงปรี๊ดไปได้เลยครับรับรองว่าปรี๊ดถึงใจแน่นอนและนี่นะครับก็คือสี่คู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้ในหน้าช่องในวันนี้นะครับก็ใครชอบก็ตามมาแล้วกันส่วนใครนะครับที่อยากได้คอลเลคชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับที่ผมจะคัดสรรให้เมื่อวานนี้นะครับตัว V แล้วก็คอลเลคชันสามนะครับก็สดชื่นฟินๆไปเลยในครอบครัวนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวก็ยินดีด้วยส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวและสนใจอยากตามมาเจอกับผมในครอบครัวนะครับให้ผมคัดสรรให้ก็ง่ายๆเลยครับไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์อยู่นะครับก็จะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวนะครับก็ลองไปอ่านดูนะครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับก็จะเจอประตูทางเข้าครอบครัวเลยครับก็ตามมาเจอกันได้นะครับรับรองว่าในครอบครัวเนี่ยโอ้โหสดชื่นฟินจัดอย่างแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ